กราบสบายดีพี่น้องหมดสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกับช่องพ่อน้องนำโชคคือเก่า เจ๋งเลยกะ ดินเหนียวขนาดพี่น้องเอ้ย เอาก็ยาก โอ้ นู่นลิงน้อยหนึ่ง หักมุ่นวายเลยพี่น้องเอ้ย อ้าว พี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้อง เขาแห้งยังคนมาพ้อ ใส่ก็บ่งามปานใด มุ่นไปนำ ได้ครึ่งหนึ่งก็มี มดแดงบ่ มดแดงเต็มรังแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย โพดโพบาด มดแดง พวกมดแดง เห็ดก็อยากได้บาดนี้พี่น้องเอ้ย ใส่วะ นี่ใส่มดแดง จะมากินข้อย ใส่เรือมาเห็นแบบๆ นี้ ยังเอามาอีกพี่น้องเอ้ย จุ่มแก่เอาบ่ได้หลาย หมุนหมดเลย จุ่มใหญ่เติบพี่น้อง ก็ได้ซ้ำคือจุ่มพี่น้องเอ้ย ใหญ่หนึ่ง สี่ห้าจุ่มพี่น้อง มอง ดอกพี่น้อง มันคือออกสามดอกมัน ใส่ได้หมู่มันบัด ดอกใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย เป็นแป้นนะ หาหมู่ก่อนพี่น้องไป ได้สามดอกว่ะ ดอกมันใหญ่บักเตะนี่ พอพี่น้อง เดี๋ยวเขาจะมาเอาน้ำข่อยพี่น้อง เอาก่อน เอาก่อน จุ่มใหญ่เลย ปาดพี่น้อง แป้นกระโดดพี่น้อง แป้นกระโดด พอดังบ่ได้พี่น้อง แล้วก็มาเอา จุ่มใหญ่ จุ่มใหญ่พี่น้อง ส่ำปมือนี่ โทษ โทษ ก่อน ไปได้ต้องเอาวะ สั่นอยู่ คนมาหลายเสียนั่นอยู่น้อย เห็นดอกมันผัดลามมาทางนี้พี่น้อง มองไว้ โทษ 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 พี่น้อง โทษนะพี่น้อง หลายหูหลายตาพี่น้อง รำคาญนี่เพิ่นว่า มาคนเดียวพี่น้องเอ้ย จะคิดได้เนาะพี่น้องเนาะ ทางนี้ก็บักงามพี่น้องเอ้ยนี่ จุ่มใหญ่พี่น้อง ป๊าด สังเกตพี่น้องเอ้ย กำลังแตกพี่น้อง กำลังแตก ออกที่บ่อนเฮาถางพี่น้องเอ้ย เพราะมันเคยออกแค่นี้พี่น้อง อ๋อ พี่น้อง จุ่มใหญ่เลย เบลอเถอะพี่น้องเอ้ย คนบ่คิดว่ามันสิออกแค่นี้พี่น้องเอ้ย มันแป้นโพด แต่เฮาก็ยังบ่คิดมาซื่อๆ มาพ้อเห็ด แตกซ้ำ ดอกแตก พี่น้องข้าง นี่ตีนมันพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิหาหมู่มันอีกพี่น้อง เดี๋ยวแป๊บนึงหาหมู่พี่น้อง ใหญ่เลยพี่น้อง จุนี่ ป๊าดโธ่ จุ่มเดียวพี่น้อง นี่ คันได้ซ้ำนี่ โอ้ย คราวเดียวก็เต็มตาพี่น้อง เอ้ย จุ่มใหญ่ จุ่มใหญ่พี่น้อง โพดโพ จะมายังพอพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง หมู่หนึ่งจุ่มหนึ่ง เอาบ่หมดพี่น้องเอ้ย เข้าไปแต่ทางอื่น มันแตกหมดเลย มันก็แตกมันเนาะ หมู่บ่ใหญ่แต่ดอกใหญ่พี่น้องนี่ หมู่บ่ใหญ่แต่ดอกใหญ่ก็ได้หลายไว พ้ออีกบ่ละดอกสองดอกพี่น้อง แต่จุ่มใหญ่พี่น้อง เป็นแป้นนะ ตามกล้อง พี่น้อง พ้อไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย ข่อยเหยียบไปแล้วนี่นะ พอแป้นแล้วข่อยบ่เห็นตอนแรกๆ นะพี่น้องเอ้ย จุ่มใหญ่เลยเห็ดนี่ ดอกใหญ่เด้อหม่อง เต็มแตกมันติ เสียดายเด้ เหยียบมัน มันได้ปุ๋ย ได้แต่ขามันพี่น้องเอ้ย เนี่ยออกเป็นแป้นโพดก็บ่เห็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แป้นเกิน เฮาบ่จัก เฮาคิดว่ามันสิออก โอ้ ดอกใหญ่เลยตัวนี้เนาะ ดอกใหญ่เลยพี่น้อง มื้อนี้มีแต่ดอกใหญ่ๆ พี่น้อง มื้อนี้ เมื่อวานดอกน้อย มื้อนี้ดอกใหญ่พี่น้อง เอาไปไต่เอาคนเดียวนี่ ไปแต่ 5 โมง มันก็มาฮอด ลูกชายก็ไปนำพี่น้อง ตามไปนำพ่ออีก หิวนมแฮง ตึกมาหิวนม ลูกชายก็ โชค โชคดู เดี๋ยวมาดู ถูหญ้า ถูหญ้าพ่อดู ถูหญ้า อยากกินนมนะ ถ้าอยากกินนมนะ กิน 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 กินนะ กินอิ่มแล้วก็นอน โอ้ย คุณโชค เนี่ยก็จะเก็บภาพไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สบายดี